อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ มาดูประสิทธิภาพการดันดินของเจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ถ้ามันเจอดินใหญ่ๆอย่างนี้ไปไหมเนี่ย สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่นะครับ นี่มันจะเป็นดินที่เราไถดะไว้นะครับ
ถามถาม เอฟ ซี ขอขอสูตรตามหน้า ให้เงาเงาหน่อย
เออ ทำไมมันไม่ม้วนดินบ่
มันไม่ม้วนอ่ะทำไงให้ม้วนเดิมเดิม
เดิมๆมันไม่ม้วนดินครับ ไม่รู้ว่าเขามีสูตรยังไงบ้างนะครับ
ทำไงให้มันม้วน ถาม เอฟ ซี ดูเร็ว
ทางแชมป์ก็ถามว่าทำไงถึงจะม้วนนะครับ เนี่ยจะสังเกตดูถ้า ผ่านหน้าที่ดีก็คือผ่านหน้าที่เงานะครับ ผ่านหน้ามันจะเงานะครับถ้าเรา เราปรับแต่งได้นะครับเวลาดันมันจะม้วนขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้คือเดิมๆเลยนะครับเห็นไหม มันไม่ม้วนดินนะครับมันจะ ดันมาเลย ดันมาทั้งเพนะครับไม่รู้ว่าเขามีสูตรอะไรนะ ใครที่มีสูตรก็แนะนำมาหน่อยนะครับ รู้สึกว่ามันจะดันยากนะครับ มันหนัก มันไม่ค่อยโอบดินมานะครับ ก็ที่ถามบ่อยเพราะว่าเป็นมือใหม่นะครับ เห็นของเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านนะครับ เขาจะดันได้ดีนะ เขาจะผ่านหน้าเขาจะเงาเลยครับ เวลาดันเนี่ยมันจะม้วนม้วนดินมาเลย แต่นี่คือสเต็ปเดิมๆนะครับของเดิมๆ เพราะว่าเรายังปรับแต่งไม่เป็นนะครับ ก็รบกวน เอฟ ซี ท่านไหนที่พอมีความรู้นะครับ แนะนำมาได้นะครับ แนะนำมาได้ครับว่าต้อง ทำสูตรไหนอย่างไร เป็นการปรับพื้นที่นะครับคลิปนี้ ปรับพื้นที่ที่นามันไม่เสมอนะครับมันจะสูงข้างหนึ่ง เราทำการไถแล้วก็ ดันมานะครับสังเกตเห็นไหม มันไม่ม้วนนะครับมันจะไปออยอยู่ตรงฐานหน้าแล้วก็ สูงมาเลย เดิมๆครับคันนี้เดิมๆไม่ได้ปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นครับ ก็อันดับแรกก็อยากได้สูตรผ่านหน้านะครับใครใจดีก็แนะนำให้หน่อยนะครับ มือใหม่ มือใหม่อยาก ไถอยากดันให้มันดีนะครับ ขับโดยช่างแชมป์นะครับ น้องก็ทำตามความที่ตัวเองเข้าใจแหละ พอดันเสร็จแล้วมันก็เสมอนะแต่ว่าเราอยากได้ อยากได้ที่มันดันแล้วมันม้วนนะครับ ไม่รู้มันเป็นกับรถไหม แต่ว่ามันมีสูตรตั้งได้ทุกคันอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ
เพิ่งเคลมตัวนี้ไปด้วย
ฮะ
เนี่ย
เป็นไร
เคลมไปตัวโอลิงมาเนี่ย ข้างในเนี่ย control
เป็นไร
มันรั่ว รถใหม่
รถใหม่รั่วแล้ว
ใช่เพิ่งเคลมไปนี่ ดูอะข้างหลัง
โอ้
ไอ ตั้งแต่ ห้าสิบชั่วโมงอะ
ห้าสิบชั่วโมงรั่วแล้ว
รั่ว นี่นี่ตรงนี้นี่ นี่เห็นไหมก็ใหม่ๆเลย
อืม
นี่นี่ตรงนี้
แต่นี่มันอยู่ในรับประกันใช่ไหม
ใช่
เสียตังค์ไหม
เสียค่าลิงฟรีค่าแรง
อืม ก็ยังดีที่มันอยู่ในประกันเนาะ
นั่นแหละ
อันนี้ทำยังไงให้มันม้วนดิน รู้ไหม
มันจะม้วนยังไงก็ดินแบบนี้หนู
มันม้วนไม่ได้ป่ะ
ม้วนไม่ได้ถ้าดินไถอ่ะถ้าดินไม่ไถอ่ะดินแบบ เทียงไม่ไถอ่ะม้วน
มันต้องแต่งไหม
แต่งแต่นี่เราไม่ได้แต่งหรอ
แล้วก็แต่งตรงไหนนี่
ไม่รู้ถาม เอฟ ซี ดู เราแต่งตรงนี้บอก
อืม
บางคนเขาก็บอกว่าให้ถอดน็อตตัวนี้ออก
เออ
แล้วเอาเหล็กมาเหล็กเหล็กมาอืมมาหนุนตรงนี้
นุ้นเหรอ
แต่เราไม่รู้ไง เรายังไม่ได้แต่ง
ต้องถามเอฟซี ดู ว่า เอฟซี
ว่า
เขามีแนวทางจะทำอย่างไรเนาะ
ใช้เหล็ก กี่เซนกี่เซนหรือกี่หุนกี่หุน
อ๋อมันต้องรองตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ให้มันแบบมันอย่างงี้บางคนเขาว่างั้นนะ
อ๋อ
เราไม่รู้
เออเดี๋ยวเรา
เนี่ยดูไม่เงาเลยอะไรนี่
เนาะถ้าฐานที่ดีตัวดันดีตรงนี้มันจะเงาเลยนะ
ใช่มันจะเงาเลยวัยรุ่นฐานเงาเขาบอก
เออ
แต่เรายังไม่เงาเพราะเรายังไม่รู้
เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เองแหละ นี่นะครับ
ใครไม่ใช่หรอกใครถูกอ่ะ
ช่างน้อย นี่นะครับ ก็ ไม่รู้เป็นกับดินหรือว่าเป็นกับอะไรนะเขาบอกว่ามันดันมันไม่ม้วนนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมีสูตร แต่ง ตัวดันหน้านะครับให้มันม้วนนะครับ ก็ ท่านใดรู้ก็แนะนำมาได้นะมันต้อง หนุนกี่เซนใช้เหล็กกี่เซนนะครับ มันต้องใช้เหล็กกี่เซนถึงจะ พอดี ไม่มีสูตรตายตัวนะครับไม่มีสูตรตายตัว ก็แล้วแต่ สูตรของใครของมันนะครับ นะคลิปนี้ก็ ให้ชมเพียงเท่านี้ครับพอหอมปากหอมคอ ติดตามชมกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้ถ้าปรับแต่งคานหน้าแล้วมันจะใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ